สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิววิธีการตรวจเช็คนะครับเซ็นเซอร์ เอ บี เอส คันนี้เป็น Vios นะครับตัวคันเร่งไฟฟ้าปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็ ถ้าไม่ใช้เครื่องสแกนนะครับก็จะใช้มัลติมิเตอร์ในการตรวจเช็คนะครับ วิธีการนะครับก็ไปเปิดสวิตช์ตำแหน่ง on เปิด on นะครับแล้วก็ปรับ ตัวมิเตอร์ให้ไปในตำแหน่งเช็คไฟ ดี ซี ก็คือตัวโวลต์นะครับ อ่าแบบนี้นะครับแล้วก็ สายสองเส้นนะครับสีแดงกับสีดำ อันนี้ผมใช้เข็มหมุดนะครับ ก็เสียบสายไฟ สองเส้นนี้มันเข้ากับ เซ็นเซอร์นะครับ กล่องมันจะ ปล่อยสัญญาณไฟมาอยู่ที่ สิบโวลต์นะครับ อ่า อันนี้นะแบบนี้นะ แบบง่ายๆนะ เสียบเลย โอเค ต่อยาวมาเดี๋ยวเราออกไปก่อน ออกมาแล้ว วิธีการนะครับ ก็จะมาดูที่ค่าโวลต์ มันมีการปรับเปลี่ยน สังเกตสังเกตปึ๊บ ก็จะมีมันค่าโวลต์มันก็จะอยู่ที่เก้าถึงสิบโวลต์ หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยก็จะมีการปรับขึ้น อ่าแต่นะครับ อ่า ล้อมันจะเป็นวงกลมสังเกตที่จุกลมนะครับ จุกลม จุกลมมันจะ ถ้าจุกลมนี่มาอยู่ที่ประมาณสักสี่โมง สี่โมงกว่าๆเนาะ ที่สิบหกนาฬิกา ประมาณสิบหกนาฬิกานี้ค่าโวลต์มันจะอยู่ที่ เก้าจุดแปด โวลต์นะครับ ถ้ามันไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ก็น่าจะประมาณสักสิบ สิบ สิบ เที่ยงสิบ สิบ สิบนาฬิกา สิบนาฬิกาก็จะอยู่ที่ เก้าจุดแปด โวลต์ นะ ถ้ามาอยู่ที่บ่ายโมงครับบ่ายโมงก็จะอยู่ที่ เก้าจุดแปด โวลต์นะบ่ายโมงไหม ประมาณประมาณอันนี้บ่ายสองโมง มันก็จะเป็น ถ้าเป็นวงกลมนะวงกลมมันก็จะเป็นแบบเครื่องหมายบวกครับ นี่ จุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้จุดนี้นะฮะจะเป็น เก้า จุดแปด โวลต์นะฮะอันนี้ เป็นค่าสัญญาณของมันที่ส่งมายังกล่องนะครับ ถ้ามันไม่อยู่จุดนี้มันก็จะเป็นสิบโวลต์นะก็มีการปรับเปลี่ยนก็จะปรับเปลี่ยน ค่าโวลต์ก็จะเปลี่ยนไปนะนี่ จะถอยเดินหน้าหรือถอยหลังก็จะมีการปรับเปลี่ยน เอางี้ เอามันไว้สักสี่โมง อ่า นี่ประมาณนี้อ่า นะครับ จุกลมอยู่ตรงนี้ อ่าขยับไป ตรงนี้มันจะเป็นสิบ ไปอีกนิดนึง เก้าโวลต์ อยู่ประมาณหนึ่งทุ่มนะสิบเก้านาฬิกา ประมาณนั้น ขยับไปอีก ขยับไปอีกอยู่ที่ประมาณสิบ อ่ะจับไปหน่อย จะได้เห็นด้วยนี่ ครับ ประมาณเกือบเกือบ สิบเอ็ดนาฬิกาอ่ามานี้ อันนี้คือตัวที่มันใช้ได้ครับไม่เสียนะเซ็นเซอร์ตัวนี้ล้อหลัง โอเคนะครับ ก็เป็นการตรวจเช็คแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้ เครื่องสแกนนะครับ เมื่อเจอไฟโชว์ เอ บี เอส นะครับก็ใช้มัลติมิเตอร์ในการตรวจเช็คสัญญาณ ที่มันส่งไปยังกล่องนะครับด้วยด้วยแบบ เครื่องมือที่มีประจำอู่อยู่แล้วนะครับโอเคครับผมอันนี้เช็คล้อหลังนะครับ